สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับวันนี้พบกันอีกครั้งในเรื่องราวของคลอรีนสระว่ายน้ำนะครับ 90% แบบเกล็ดนะครับ เกนูเรตหรือ granular นะครับ TCCA 90 นะครับกีนะครับ มาในรูปแบบเล็กนะครับถังเล็กนะครับ 90% นะครับมี 5 กิโลนะครับ สีถังสีขาวนะครับแล้วก็มีนะครับ20 กิโลนะครับมี 10 กิโลนะครับถังสีดำนะครับ10 กิโลแล้วก็ 20 โลเป็นถังสีดำนะครับสติ๊กเกอร์สวยๆแบบนี้นะครับเนื้อคลอรีนนะครับเป็นเกล็ดนะครับ granule ก็คือเกล็ดนะครับเกล็ดขนาดเล็กนะครับเกล็ดนะครับสีขาวนะครับละลายน้ำได้นะครับทั้งหมดนะครับเห็นผลเร็วนะครับในการใช้งานนะครับคลอรีนเกล็ด 90% Whale Pool นะครับถังขนาดเล็ก 5 โล 10 โล 20 โลนะครับหรือ 50 โลนะครับ ก็มีจำหน่ายนะครับทุกแบบนะครับที่ WinwinPool นะครับ ก็อย่าลืมโทรเข้ามานะครับสอบถามสินค้านะครับ 025081326-7 เช่นเคยนะครับหรือ add ไลน์ก็ add นะครับ WinWinPool Shop @WinWinPool Shop นะครับ ก็สำหรับวิธีการใช้งานนะครับก็ คล้ายๆกันกับคลอรีนผงนะครับ ประมาณ 3-4 กรัมนะครับ 3-4 กรัมนะครับต่อน้ำนะครับ 1,000 ลิตรหรือ 1 คิวนั่นเองนะครับแล้วก็วัดค่าคลอรีนในสระให้ได้มาตรฐานนะครับ 1-3 ppm นั่นเองนะครับคลอรีนเกล็ดนะครับสำหรับสระว่ายน้ำนะครับ ก็ มีข้อดีข้อเสียกันคนละอย่างกับคลอรีนผงนะครับคลอรีนเกล็ดก็นะครับ มีน้ำหนักเยอะนะครับกว่าคลอรีนผงนะครับเวลาที่เราโรยในสระก็จะนะครับไม่ฟุ้งกระจายนะครับแต่ว่าจะละลายช้ากว่าคลอรีนผงนิดนึงนะครับเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลอรีนเกล็ด Whale Pool นะครับคลอรีนคุณภาพดีเห็นผลไวนะครับน้ำใสเร็วนะครับ อย่าลืมโทรเข้ามาสอบถามนะครับ WinWinPool นะครับสำหรับผมปีชาวันนี้นะครับ Whale Pool นะครับคลอรีนผงคลอรีนเกล็ดนะครับ 90% มีเท่านี้สวัสดีครับ